สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 28 ครับ หลังจากที่เชฟหนุ่มให้งวดแรกก็เข้าตรงๆเลยนะครับ ฮานอยพิเศษ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องเชฟหนุ่มภูทรก็เป็นช่องทำอาหารด้วย คิดคำนวณสูตรเลขเด็ดด้วย สูตรพิเศษคิดเองคำนวณเอง หากท่านใดเข้ามารับชมแล้ว หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อดูเชฟหนุ่มคิดว่าจะลองทำดูสัก 4-5 วัน ถ้าเกิดมันเข้าสูตรเข้าก็จะทำไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เข้าก็คงจะกลับไปทำอาหารเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้เชฟหนุ่มคิดคำนวณเรามาดูกันของเมื่อวานนะครับ ที่เชฟหนุ่มให้ฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวานนี้ก็ให้1 1 กับ 2 แล้วก็ผลคือออกเนี่ยครับ1 1ก็จะมี 1 4 1 5 1 6 1 7 1 นี้ไม่เข้านะ มาเข้า2ตัวคู่กันที่2 1 1 2 ตัวเด่นกับตัวรองเข้ามาด้วยกัน แล้วก็นี่ครับ2เจาะถูกเข้าตรงๆครับ2 6 2 6 เข้าตรงๆเลยนะครับ เรามาแล้วมาดูวันนี้เชฟหนุ่มก็ได้ทำการไปคิดคำนวณไปเจาะมาแล้วก็มีอยู่ในนี้แล้วครับเชฟหนุ่มคิดคำนวณมาแล้วเราก็จะมาชมกันเลยนะครับ วันนี้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วก็เพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลตัวเลขคณิตศาสตร์เชฟหนุ่มวันนี้วันที่แสงอาจจะวันนี้วันที่ 28 นะครับ 28 เดือน 04 64 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ เลขที่เชฟหนุ่มเจาะมาได้นะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษที่เชฟหนุ่มเจาะมาได้ก็คือ 4 กับ 5 นะครับ แต่เด่น 5 เด่น 5 นะครับ รอง 4 เชฟหนุ่มก็จับคู่ได้ทำการจับคู่ตัวเลขมาให้แล้วก็จะมีนะครับ5นะครับ ก็เอา 5 นะครับ 5 ก็จะมี 5 0 5 1 5 2 5 7 58แล้วก็59นะครับ9ครับเลข9ส่วน4ก็จะมี4 0 4 1 4 2 4 7 4 8แล้วก็4 9นะครับผม พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านหากชอบ ตัวเลขที่เชฟหนุ่มคิดคำนวณก็ลองไปใช้ในพิจารณากันดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คิดคำนวณเมื่อวานนี้เข้าตรงๆนะครับ26เมื่อวาน นี้ เนี่ยครับเมื่อวานนี้เข้า26ตรงๆเลยนะครับ อันนี้ก็คิดคำนวณมาละเดี๋ยววันนี้ก็เชฟหนุ่มก็คิดคำนวณของสูตรเชฟหนุ่มเองก็จะได้มาประมาณนี้ครับ ก็จะมี50 51 52 57 58 59แล้วก็40 41 42 47 48 49นะครับ ถ้าเมื่อวานนี้ ก็เข้ากันไปครับวันนี้ถ้าเกิด FC ท่านใดชอบก็อย่าลืม นำไปเป็นพิจารณานะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับพบกันใหม่กับ สูตรต่อไปนะครับผม